สวัสดีครับวันนี้เราจะมา พาไปดูออดปูนะ แล้วเอาอันนี้มาให้เขานะ เปลือกผลไม้กับ ข้าวต้มที่เหลือจากพ่อกินไม่หมด พอเรียกชื่อเขาปุ๊บเขาร้องใหญ่เลย ตอนนี้เพื่อนเขา ไปหมดแล้ว เดี๋ยวเอาอันนี้ให้แม่มันกับพ่อมันก่อน จะได้ไม่ร้องตะโกนโวยวาย แม่เขาไม่รู้ว่าท้องอีกหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็พ่อเขา เหมือนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็เอาข้าวต้มไปให้ออดปูเนี่ย มา เพื่อนเขาหายหมดแล้วนะออดปู เหลือออดปูตัวเดียวแล้วนะ ได้ยินไหมครับเสียง ตะกะตะกาม แล้วก็จะอ้วนออกอ้วนออก เราจะดูว่าน้ำในนั้นจะหมดไหม ไม่หิวขนาดนั้นเลยเหรอ ออดปูหิวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้วเริ่มเห็นกระดูกแล้ว เริ่มเห็นกระดูกแล้วนะครับเริ่มเห็นกระดูกแล้วนะครับ อร่อยไหม ออดปูอร่อยไหมออดปู ออดปูอร่อยไหม อร่อยไหม ดูท้อง ท้องใหญ่ออกมาแล้ว โอ้แห้งแล้วนะครับ โอ้โหกินเก่งมาก ถ้ามีเพื่อนอยู่ก็คงจะไม่ได้กินเยอะขนาดนี้นะมั้ย เพื่อนแย่งกินหมด อ้าวกินกระดูก โอ้โหหมดเลยครับ หมดเลยครับ ดูถ้าเขากินหมดแล้วเขาจะทำยังไงต่อ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย ปาดโช กินเบิดเลย ดูว่าเขาจะทำอะไรต่อ ยังไม่อิ่มครับ ยังไม่อิ่มครับยังหาต่ออยู่ โอ้ ท้องเบ่ง เต่งตึงออกมาเลยท้อง หมดแล้วนี่เห็น หมดแล้ว หมดแล้ว เห็นไหม หมดแล้วไม่มีละ เนี่ย ถ้าทำแบบนี้เขาจะมาหา ถ้าทำแบบนี้เขาจะไม่มาหา ให้เขาเห็นเลยว่ามันหมดแล้ว ถ้าอยากกินอีกก็ไปกินที่บ้านนะ นะ หมดแค่นี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สำหรับหมูน้อยออดปูอุดอุด บายบายคุณผู้ชมก่อนเลยบายบายก่อนไปแล้วนะ ออดปูไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวให้มันไปกินกระดูก